สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เมื่อวานมีการแข่งขันวอลเลย์บอลระหว่างทีม GS Caltex กับทีม AI Pepper โคโววิลีเคราล่ะนะครับที่เกาหลีใต้นู่น ผลปรากฏว่า AI Pepper สามารถกลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่พ่ายแพ้ติดต่อกันมา 9 นัดครับ เอาชนะ GS Caltex ไป 3-1 เซตแบบคะแนนเกาะกันมาเลยทีเดียวครับ เกิดอะไรขึ้นสำหรับ GS Caltex และมีอะไรเกิดขึ้นกับเปเปอร์ทำไมถึงกลับมามีชัยชนะได้ ก่อนหน้านี้ครับโค้ชจางสุขยองป้าจางนี่ครับก็ได้อบรมนักกีฬาพอสมควรครับปรับทัศนคติปรับใหม่ ลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตซะ และมันเริ่มต้นตรงนี้โฟกัสเกมที่จะถึงนี้เท่านั้นป้าจางก็เอาใหญ่เลยล่ะนะครับทำให้นักกีฬามีชีวิตชีวามีกระจิตกระใจที่จะกระหายชัยชนะนะพูดง่ายๆนะครับ passion passion ประมาณนั้นนะ พอลงแข่งขันครับเซตแรกเซต1เซต2เซตแรกนี่พ่ายนะพอเซต2มาก็เริ่มกลับมาทำคะแนนได้ดีชนะเซตที่3ก็ชนะเซตที่4ก็ชนะอีกเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าครับ ซิลว่านี่ถอดใจมาตั้งแต่เซตที่2แล้วครับท่านผู้ชมโดนบล็อกไป 2-3 ครั้งแล้วก็ความผิดพลาดของซิลว่าเกิดขึ้นพอสมควรและก็เรนะเองครับก็ตีผิดพลาดอย่างมากมายทำให้เกิดความท้อแท้ขึ้นมาในที่สุดครับ AI Pepper ก็สามารถทำลายสถิติการแพ้นี่ก็คือสื่อเกาหลีเขาพูดอย่างนั้นนะทำลายสถิติการแพ้ของตัวเองติดต่อกันถึง9นัดสำเร็จ <laughs> เขาลงข่าวอย่างนั้น ก็ขอแสดงความดีใจด้วยกับ AI Pepper นะครับชิมามุระก็เล่นได้ โจอี้ก็เล่นได้รวมทั้งอีวันจองครับเซตเตอร์หลักของทีมกลับมาแล้วครับ เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นพักแซวแรงหมายเลข19ทำหน้าที่เซตเตอร์ลุ่มลุ่มดอนดอนอะไรประมาณนั้นครับด้วยอาการบาดเจ็บของอีวันจอง ส่งผลในทีมนี่ครับแพ้รวดมาเลยและ MVP เป็นของปักจองอาครับท่านผู้ชมด้วยการบล็อก3ครั้งและการรับลูก11ครั้งทำให้ปักจองอานี่ได้รับ MVP แต่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็พอสมควรครับท่านผู้ชมเอามาฟังดูแฟนๆ AI Pepper เขาชื่นชมหรือว่าเขามีข้อตำหนิติติงอย่างไรบ้างมาดูกันครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าใครกันแน่ที่เป็นคนเลือกผู้เล่นปังปังหมายถึงว่า MVP นั่นแหละนะ ผู้เล่นปังปังในวันนี้ควรจะเป็นหนึ่งใน3คนนี้นั่นก็คือโจอี้ชิมามุระและอีวันจองคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าจองซอมินดาวรุ่งทีมเปเปอร์เป็นกองหลังที่ดีที่สุด ผมหวังว่าเขาจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าฉันรู้สึกดีใจมากหลังจากดูเกี้ยวเถ้าแก่ของฮันซงอีแต่พอปักจองอาได้รับเลือกฉันรู้สึกเสียใจเลยนี่เขาไม่พอใจเลยนะครับที่ปักจองอาได้ MVP นะ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า เมื่อมองดูสิ่งที่พักจองอาทำแล้วฉันรู้สึกจริงๆว่าไม่มีคำตอบใดๆเลย คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าปักจองอาทำได้6คะแนนมีประสิทธิภาพในการบุก 13% และมีประสิทธิภาพในการรับบอล 8% คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าผู้เล่นยอดเยี่ยมวันนี้ น่าจะเป็นชิมามุระอัตราความสำเร็จในการโจมตีของพักจองอาคือเท่าไหร่ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า เมื่อลีกนี้จบลงปาร์คจองอาต้องถูกไล่ออก ก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วล่ะนะครับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วมีคอมเมนต์ตอบกลับบอกว่าเขาจะกลับไปโรงเรียนปั้นดินเผาปาร์คจองอานี่มาจากไฮพาร์ทใช่ไหมและจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเพราะพวกเขาเองก็มีทีมป้องกันที่ดี คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าขอบคุณสำหรับความทุ่มเทในการทำงานของคุณใช้แครอทแทนการตีเราต้องการการพูดคุยกันอย่างอบอุ่นระหว่างผู้เล่นกับโค้ช คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า นี่เป็นโชคดีของเปปเปอร์ที่ตัวเซตเก่ง และโจอี้ก็แสดงทักษะอันยอดเยี่ยมของเธอออกมา คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ฮันซองกีช่างน่าสมเพชจริงๆ ฉันต้องหาตัวเซตให้คุณนะ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า คะแนน 45 แต้มของซิลวาถือว่าผิดพลาดหลังจากจบการแข่งขันลง เขาทำคะแนนได้100 แต้มใน 5 เซต คิดเป็น 45% มาจากฝีมือของเขาเองส่วนที่เหลือ เขาทำได้ต่ำกว่า 10% ซะด้วยซ้ำ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ฉันรู้สึกว่าฉันเบื่อที่จะเป็นคนขี้เกียจแล้ว แต่ถ้าฉันติดขัดฉันก็ยอมแพ้ไปเลยฉันคิดว่าฉันจะลาออกปีหน้าน่าจะหมายถึงแซะปักจองอานั่นแหละนะคอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ฉันคิดว่าสาเหตุอาจเป็นเพราะเปเปอร์กำลังจะยุบทีม หากยังพ่ายแพ้ติดต่อกันต่อไปดังนั้นพวกเขาจึงเป็นเช่นนั้น จะเป็นผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อวงการวอลเลย์บอลฉันคิดว่าสมาคม จึงสั่งให้พวกเขาไปลองดูก็หมายถึงว่าเฮือกสุดท้ายฮึดหน่อยถ้าไม่ฮึดจะถูกยุบอะไรประมาณนั้นนะ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าชัยชนะในวันนี้เกิดจากการรับและการป้องกันที่ยอดเยี่ยมของ จองโซมินถูกใช้งานบ่อยครั้งคอมเมนต์ต่อไปบอกว่า GS ดูหมดหวังแล้วพวกเขาขาดการบล็อกอย่างสิ้นเชิงแม้ว่าเปเปอร์จะได้เปรียบในเรื่องของพละกำลังเล็กน้อยในวันนี้ แต่พวกเขากลับครองเกมและรับลูกได้อย่างเหนือกว่าถ้าพวกเขามีอีวอนจองเป็นตัวเซตตั้งแต่แรกพวกเขาคงไม่พ่ายแพ้ติดต่อกันถึง9นัด มีอีวอนจองเข้ามาทำให้ตำแหน่งเซตเตอร์ที่หายไปของทีมกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง อย่างไรก็ตามความสามารถในการรุกของปักจองอาเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาอย่างจริงจังเอาแล้วครับ อะไรอะไรก็มาลงจองทั้งนั้นเลย จองอาเอ๋ยจองอาช่างอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทัวช่ำๆเลย คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าซิลว่าเหนื่อยมากฉันเป็นห่วงเธอคิดว่าหลังเธอจะหักในเร็วๆนี้ และวันนี้เปเปอร์ปาร์คจองอาทำไป6แต้มเยี่ยมมากนักกีฬาที่ได้รับเงินเดือน700ล้านวอนก็มีหัวเราะมาฮ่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 าพูดง่ายๆถากถางคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเปเปอร์มีระดับความสามารถในการเซตบอลที่คุณสูงขึ้น น่าจะเป็นว่าการเซตบอลนี่มีศักยภาพเพิ่มขึ้นเกรดของคุณจะดีขึ้นมาด้วย คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า GS Caltex แข็งแกร่งที่สุดในเซตแรกเปเปอร์ก็โตเป็นผู้ใหญ่ก็หมายถึงว่ามีความคิดความอ่านนั่นแหละคอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะอันยอดเยี่ยมของคุณในวันนี้คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าในแมตช์ก่อนหน้านี้ชิมามุระ มุ่งเน้นไปในการโจมตีมากเกินไปจนลืมบทบาทของตัวเองในตัวบล็อกกลางไปวันนี้เธอกลับมาทำหน้าที่บล็อกการโจมตีของซิลวาอีกครั้งคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเราชนะแต่เราชนะเพราะทีม GS Caltex นี้เก่งกาจเหลือเชื่อปักจองอาถูกเกณฑ์ไปปฏิบัติการโจมตีดังนั้นเธอจึงได้รับเงินเดือนอย่างสม่ำเสมอ แม้ในช่วงเศรษฐกิจที่ตกต่ำเช่นนี้ แต่แทนที่จะเน้นการโจมตีพวกเขากลับมาตั้งรับ พวกเขาจัดการผู้เล่นกันอย่างไรกันแน่เฮ้อ <laughs> เอาคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าการคัดเลือกผู้เล่นทรงคุณค่าหรือ MVP มีปัญหาอะไรหรือคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าจริงหรือที่ผู้เล่นปังปังนั่นคือพักจองอาคอมเมนต์ต่อไปบอกว่า วันนี้พักจองอาบล็อกได้3แต้มยิงลูก3แต้มพลาด3ครั้งและรับลูกได้ยอดเยี่ยม3ครั้ง แล้วคะแนนทั้งหมดที่ถูกหักออกไปมันเรื่องใหญ่ตรงไหน นี่มันเป็นการโปรโมททางโซเชียลชัดๆของฮันซงอีหรือว่าเธอได้รับค่าจ้างหรือสายตาผิดเพี้ยนมีปัญหากันแน่ ปักจองอานี่โดนตลอดครับเต็มๆเลยเอาละพ่อใหญ่โนดนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของปักจองอานี่แหละนะ โอ้เกิดเป็นปักจองอานี่มันช่าง ระทมขมขื่นจริงๆเลยทีมชนะก็โดน ทีมแพ้ก็โดนหมดเวลาแล้วพบกันใหม่กับพ่อใหญ่โนดในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กับพ่อใหญ่โนดจะเป็นพระคุณอย่างสูงสวัสดีครับ